สวัสดีชาว bumpupit ครับวันนี้อยู่กับผมกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเพิ่งส่งมาถึงผมสดๆร้อนๆเลยกับ Nubia Z11 Mini S ตัวนี้ครับโหหลังจากที่เปิดตัวไปในงาน Thailand Mobile Expo นะครับแล้วก็เสียงตอบรับดีมากๆทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Nubia n1 Nubia Z11 Max นะครับขายดิบขายดีจนตอนนี้ผลิตเครื่องไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้เร่งมากๆเลยทีเดียว ถ้าใครจะซื้อตัว n1 กับ Z11 Max ตรงนี้นะครับต้องเข้าไปจองได้เท่านั้นเนาะแล้วก็เกิดว่าจองแล้วมีเครื่องเนี่ยเขาจะโทรกลับมาอ่ะวันนี้เขาส่งตัวนี้มาครับกับ Z11 Mini S ครับมือถือตัวล่าสุดจริงๆนะครับซึ่งมีการพัฒนาต่อจากตัว Z11 Mini ธรรมดานะครับหลักๆเลยวันนี้เราจะแกะกล่องกันก่อนเนาะแล้วก็รีวิวจะเป็นถัดไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เอาละครับแกะกล่องมานะครับสำหรับเจ้าตัว Z11 Mini S ตัวนี้นะครับความแตกต่างระหว่าง Mini S กับ Mini เนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือเรื่องของนี่เลยครับ ขนาดของหน้าจอนั่นเองครับตัว Mini S ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วนะครับซึ่งเป็นแบบ Full HD ซะด้วยครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ RAM 4 GB ROM 64 GB นะเพิ่มมาอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ CPU ของเขาเนี่ยนะครับใช้เป็น Snapdragon 625 ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับตัวนี้มาพร้อมกับกล้องที่ดีด้วยนะครับถ่ายได้ใกล้เคียงกับ DSLR เลยก็ว่าได้ประมาณนั้นนะครับตัวนี้นะครับกล้องหลังของเขาเนี่ยครับจะอยู่ที่ 23 ล้านพิกเซลครับค่า f จะอยู่ที่ 2.0 นะครับส่วนกล้องหน้าของเขาจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองฮะ ถือว่าจัดเต็มกันมากๆนะครับตอนนี้เปิดตัวมาในราคาอยู่ที่ 9,490 บาทนะครับแน่นอนว่าไหลลื่นไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับภายในกล่องของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งานนะครับ Quick Start Guide นะครับมีมาให้นะครับตัวเข็มสำหรับเจาะเอาซิมใส่เข้าไปตัวนี้รองรับ 2 ซิมด้วยกันนะครับมีใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับรวมถึงข้างในนะครับก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็น USB เป็น Type C ครับตามเอกลักษณ์ของตัว Nubia เลยนะฮะให้ Type C มาหมดเลยคุ้มค่าจริงๆครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแกะกล่องนะครับแล้วก็ทำการทำความรู้จักกันนะครับสำหรับ Nubia นะครับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นการรีวิวแบบเต็มๆสำหรับ Nubia Z11 Mini S ตัวนี้ถือว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจจริงๆครับคอยติดตามทาง BumpUp IT นะจ๊ะ